สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอการตัดภาพแบบง่ายๆนะคะ โดยใช้เว็บไซต์นี้ค่ะ เว็บไซต์ remove dot bg นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ วิธีการง่ายมากเลยค่ะ โดยการนำรูปภาพนะคะ ลงมาวางในบริเวณเว็บไซต์นี้นะคะ อาจจะใช้วิธีการกดที่ปุ่ม Upload Image นะคะ ก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการ เมื่อเลือกรูปภาพมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ใช้เวลาเพียงนิดเดียวเท่านั้นนะคะ ก็สามารถที่จะได้ภาพลงมาแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดรูปภาพนี้นะคะ ลงมาได้เลย ลักษณะภาพก็จะมีแต่ส่วนที่เราต้องการ จากนั้นแล้วตัวเว็บไซต์นะคะ ก็ยังสามารถที่จะแก้ไขหรือ edit ได้นะคะ ลองดูนะคะว่าจะแก้ไขอะไรได้บ้าง นี่นะคะ ด้านหลังนี่นะคะ พื้นหลังก็จะถูกหายไป เว็บไซต์นี้ก็สามารถที่จะอาจจะเลือกแบบให้มีพื้นหลังแต่เบลอนะคะ เบลอหลังได้นะคะ เบลอมากเบลอนะคะ ถ้าเราต้องการภาพไหนเราก็กดเลือกแล้วก็ดาวน์โหลดรูปนั้นลงมา ก็จะได้ภาพที่ต้องการนะคะ แบบนี้ หรืออาจจะเปลี่ยนพื้นหลังไปเป็นพื้นหลังอื่นๆนะคะ ตามที่เว็บไซต์นี้ได้ให้มานะคะ ซึ่งมีมากมายเลยทีเดียวนะคะ เราสามารถที่จะไปในสถานที่ต่างๆที่เราไม่เคยไปโดยใช้พื้นหลังที่เว็บไซต์นี้ให้มานะคะ หรือเราก็สามารถที่จะเลือกภาพพื้นหลังของเราเองก็ได้นะ โดยใช้วิธีการเลือกอัปโหลดรูปภาพนะคะ มาเป็นพื้นหลัง สามารถที่จะเลือกเบอร์ได้ เราได้อย่างนี้แล้วเราก็ดาวน์โหลดลงมา หรือถ้าเกิดเราต้องการที่จะแก้ไขภาพนะคะ เผื่อบางทีในส่วนที่เราต้องการลบออกนะคะ ตรงนี้ก็จะมีการให้เราสามารถที่จะลบภาพออกได้นะคะ อาจจะลบภาพในส่วนที่เราไม่ต้องการเนี่ยออกไปได้นะคะ แบบนี้เป็นต้นนี้นะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลดลงมานะคะ แบบนี้นะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดลงมาได้นะคะ หรือถ้าจะให้พื้นหลังเดิมกลับคืนมานะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกตรง Restore นี่นะคะ แล้วก็เลือกบริเวณภาพที่เราอยากให้กลับคืนมาค่ะ ก็ทำได้เช่นเดียวกัน แล้วก็กดดาวน์โหลดลงมานะคะ แล้วก็ดาวน์โหลด Image แล้วก็เลือกเก็บไว้นะคะ ส่วนใหญ่ภาพที่เก็บลงมาก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะคะ ได้ภาพที่ตัดพื้นหลังให้เราได้ใช้ประโยชน์ได้อีกเยอะเลยค่ะ วันนี้คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ